อ้าวทำไมทำไมหน้าไม่เอาสีแดงอ่ะ
ไม่เป็นไร ชึบ
เออสีแดงมันรู้แหละ
สองสาม สวัสดีฮะวัน
สวัสดีค่ะ
นี้เราจะมาเล่นเกม Jumping Pirate
เล่น นี่ สิ ไง
Game นะฮะ
เราแกะกันเลย
เกมก็ เกมก็อยู่ในนี้เรียบร้อยนะ
เราแกะกันเลย
แกะเลย นำตั้งภาพ
นี่ค่ะเราจะมาประกอบนะคะ นี่ เป็นรูปแบบนี้นะคะ
อ่ะ
เราจะเราจะมาประกอบกันเนาะอย่าประกอบไหม
ก็มีอย่างเดียว
มาค่ะทุกคน
แบบนี้แหละ
เรานอนนี่
มาเดี๋ยวเป่ายิงฉุบกันก่อนนะฮะ
สุก ยอยิงยาวเท่ากับ
ชุบ ชุบ เอ้ยฉันเริ่มก่อนมา
อันนี้เท่าไหร่
มาจ้ะ
เงียบเงียบ
เงียบเงียบแล้ว
พี่ก็ชอบหมูแบบนี้เลยหมูของแท้พี่มันก็มีอยู่
เดี๋ยวจะเริ่มด้วยสี
เดี๋ยวเพิ่งเงียบ
หูเหมือนกัน
มันไม่ใช่ผมต้องเอาเอาตามนุ่มๆครับ
โอ้ยเสียวมาก
นี่ค่ะทุกคน
ต้องการให้มันนุ่ม
ใช่
สีแดง
อันนี้มัน
นี่ค่ะทุกคนโอ้ย
มันแข็ง
ไปเสียบเลย
นี่ทุกคน เสียบเลย ปึ๊บ
อู้ต่อไปสีเหลือง
นี่ทุกคน
นะจ๊ะ
โอ้ย
อุ้ยเฉียดชิว ต่อไปนั่งจะเอาสีเหลือง
นี่ทุกคน นี
เออ่นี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 ่ เสียบได้แล้วยังนี่ ต่อไปจะเอาสีน้ำเงินนะจ๊ะ ที่จะ อ่ะเริ่มใหม่
การก่อน
ขาลง อ่ะ
ถ้าอามตีหนูหนู
ตีแป๊บเดียวเองนิดเดียวเองใช่ไหมใช่ไหม
ไม่ใช่
ถามเองตอบเองเอาไปเก็บ
ไม่เก็บ เก็บอันนี้ดีกว่าโอ้ย
น้ำมีอยู่ตรงนั้นด้วยหรอ
เออมี หนึ่งสอง
หัวเราะดีนะ จะโดนตีสักกันยักษ์นี่แหละ
สีเหลืองยีด คอ หนูหนูเริ่มก่อนนะ
ไปดีกว่าฮะปิดคลิปฮะ <laughs> จะเล่นไหม อย่าโทรศัพท์ฉัน
หนูไม่เล่นด้วยนะ
ไม่เล่นก็ไม่ต้องเล่น งี่เง่าว่ะ
เฮ้ยของหนู
เก็บเลย
อันนี้ก็ของหนูเลย
เชิญค่ะ
เอ๊วันนี้วันอะไรนะ แม่คะวันนี้วันอะไรอ่ะ วันนี้วันอะไรนะจำไม่ได้เลย
เฮ้ย เลย